สวัสดีค่ะ คุณครูกนกพรประพฤติธรรมนะคะ วันนี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องแรงและการเคลื่อนที่ค่ะสำหรับหัวข้อวันนี้ก็จะเป็นแบบของการเคลื่อนที่นะคะ ซึ่งในเรื่องแบบของการเคลื่อนที่วันนี้เราจะศึกษาการเคลื่อนที่แบบวงกลมค่ะ แล้วก็การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย การสั่นหรือว่าการกวัดแกว่งนั่นเองค่ะ ไปเริ่มที่การเคลื่อนที่แบบแรกนะคะ ก็คือการเคลื่อนที่แบบวงกลมนักเรียนลองสังเกตการเคลื่อนที่ของดาวเทียมที่โคจรรอบโลกนะคะ แล้วก็ร่วมกันอภิปรายเกี่ยวกับลักษณะการเคลื่อนที่ของดาวเทียมค่ะ ตรงนี้คุณครูให้เวลาที่ สอง นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามร่วมกันค่ะ เอาละค่ะ คำถามแรกนะคะ การเคลื่อนที่ของดาวเทียมมีลักษณะอย่างไร ซึ่งคำตอบก็คือดาวเทียมเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะคะ คำถามต่อมาค่ะ การเคลื่อนที่ของลูกตุ้มแกว่งเป็นวงกลมในแนวดิ่ง กับการเคลื่อนที่ของดาวเทียมที่โคจรรอบโลก มีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร ซึ่งคำตอบก็คือ ไม่แตกต่างกันนะคะ โดยเคลื่อนที่เป็นวงกลมเหมือนกันทั้งคู่เลยค่ะ เพียงแต่ว่าการเคลื่อนที่ของลูกตุ้มนั้นเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมในแนวดิ่ง ส่วนดาวเทียมนั้นเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมในแนวระดับนะคะ และอีกคำถามหนึ่งค่ะ การเคลื่อนที่แบบวงกลมเกี่ยวข้องกับแรงอย่างไร ซึ่งเราจะมาค้นหาคำตอบของคำถามนี้ผ่านการทำกิจกรรม การเคลื่อนที่ของวัตถุแบบวงกลมค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีจุกยางที่มีห่วงสำหรับผูกเชือก หนึ่ง อันนะคะ เชือกไนล่อนยาวประมาณ หนึ่ง เมตร หนึ่ง เส้นค่ะ ลวดตะขอ หนึ่ง อัน น็อตตัวใหญ่ สาม ตัว ท่อพลาสติก หนึ่ง ท่อนค่ะ วิธีการทำนะคะ เริ่มแรกก็ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มร่วมกันนำปลายเชือกไนล่อนข้างหนึ่งผูกกับจุกยาง แล้วก็นำปลายเชือกไนล่อนอีกด้านร้อยผ่านท่อพลาสติก แล้วนำไปผูกกับลวดตะขอดังภาพนะคะ ถัดมาค่ะ ให้ใช้มือจับที่ท่อพลาสติก คล้องน็อตหนึ่งตัวที่ลวดตะขอ แล้วค่อยๆหมุนจนกระทั่งจุกยางเคลื่อนที่เป็นวงกลม สังเกตความยาวของเชือกไนลอน อัตราเร็วในการหมุนของจุกยาง แรงตึงเชือก แล้วก็บันทึกผลค่ะ ที่การทำถัดมานะคะ ให้นักเรียนอภิปรายในกลุ่มถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมดังนี้ค่ะ อันแรกนะคะ ถ้าหมุนด้วยอัตราเร็วเพิ่มขึ้น โดยควบคุมให้จำนวนน็อตเท่าเดิม จุกยางจะมีการเคลื่อนที่อย่างไร ถัดมาค่ะ ถ้าเพิ่มจำนวนน็อตให้เพิ่มขึ้น โดยควบคุมให้รัศมีของการเคลื่อนที่เท่าเดิม จุกยางจะมีการเคลื่อนที่อย่างไร ถัดมานะคะ ถ้าต้องการให้รัศมีการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น โดยควบคุมให้จำนวนน็อตเท่าเดิม จุกยางจะมีการเคลื่อนที่อย่างไร และถัดมานะคะ แรงตึงเชือกมีความสัมพันธ์กับจำนวนน็อตอย่างไร ประเด็นสุดท้ายก็คือ แรงตึงเชือกมีความสัมพันธ์กับอัตราเร็วในการเคลื่อนที่ของจุกยางอย่างไร เช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองนะคะ เรามาร่วมกันตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมค่ะ คำถามแรก ปัญหาของกิจกรรมนี้คืออะไร นั่นก็คือ แรงตึงเชือกมีความสัมพันธ์กับจำนวนน็อตและอัตราเร็วในการเคลื่อนที่ของจุกยางอย่างไร สำหรับสมมติฐานนะคะ วัตถุที่เคลื่อนที่แบบวงกลม มีลักษณะการเคลื่อนที่อย่างไร ตรงนี้คุณครูคาดการณ์ว่าวัตถุจะเกิดแรงสู่ศูนย์กลางที่จะคงสภาพการเคลื่อนที่ ให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม โดยแรงนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วแล้วก็รัศมีในการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นค่ะ ซึ่งในส่วนของสมมติฐานนักเรียนอาจจะคาดเดาไปแตกต่างจากคุณครูก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะ นักเรียนลงมือทำกิจกรรมกันเลยค่ะ แล้วก็นำผลการทำกิจกรรมมาอภิปรายร่วมกันนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมแล้วนะคะ คุณครูมีตัวอย่างบันทึกผลการทำกิจกรรมมาให้ดูค่ะ สำหรับบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ ข้อแรกก็คือ ในกรณีที่ใช้น็อตจำนวนเท่ากัน เมื่อแกว่งให้จุกยางเคลื่อนที่เร็วขึ้น น็อตจะเคลื่อนที่ขึ้นนะคะ แล้วก็รัศมีการหมุนของจุกยางก็จะเพิ่มขึ้น อันเนื่องมาจากแรงสู่ศูนย์กลางที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ ในทางตรงกันข้ามค่ะ ถ้าแกว่งจุกยางช้าลง น็อตก็จะเคลื่อนที่ลง ทำให้รัศมีการหมุนของจุกยางนั้นลดลงนะคะ ก็เนื่องมาจากแรงสู่ศูนย์กลางที่ลดลงนั่นเองค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ในกรณีใช้น็อตจำนวนมาก ต้องเพิ่มความเร็วในการหมุนจุกยาง จึงจะทำให้รัศมีการหมุนของจุกยาง เท่ากับรัศมีการหมุนเมื่อใช้น็อตจำนวนน้อยค่ะ จากนั้นนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนนั้นร่วมกันวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ตอบคำถามหลังทำกิจกรรมค่ะสำหรับคำถามแรกก็คือ ถ้าแกว่งวัตถุให้เคลื่อนที่เป็นวงกลมด้วยอัตราเร็วคงตัว ถ้ารัศมีการหมุนเพิ่มขึ้นหรือลดลง จะส่งผลต่อแรงสู่ศูนย์กลางอย่างไร ซึ่งคำตอบก็คือ ถ้ารัศมีการหมุนเพิ่มขึ้น แรงสู่ศูนย์กลางจะมีค่าน้อย ในขณะที่ถ้ารัศมีการหมุนลดลง แรงสู่ศูนย์กลางจะมีค่ามากค่ะคำถามต่อมาค่ะ ถ้าแกว่งวัตถุให้เคลื่อนที่เป็นวงกลมด้วยรัศมีการเคลื่อนที่เท่าเดิม ถ้าอัตราเร็วเพิ่มขึ้นหรือลดลง จะส่งผลต่อแรงสู่ศูนย์กลางอย่างไร คำตอบคือ ถ้าอัตราเร็วเพิ่มขึ้น แรงสู่ศูนย์กลางก็จะมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าอัตราเร็วลดลง แรงสู่ศูนย์กลางก็จะมีค่าลดลงค่ะ คำถามต่อมาค่ะ อธิบายความสัมพันธ์ของอัตราเร็วในการเคลื่อนที่แบบวงกลม รัศมีการเคลื่อนที่ของจุกยาง และแรงตึงเชือก ซึ่งตรงนี้นะคะ เราอธิบายได้ว่าแรงตึงเชือกแปรผันตามอัตราเร็วในการเคลื่อนที่แบบวงกลม แต่แปรผกผันกับรัศมีของการเคลื่อนที่ของจุกยางค่ะ และคำถามถัดมา การเคลื่อนที่ของวัตถุแบบวงกลมมีประโยชน์อย่างไรนะคะ เราจะได้ว่ารถมอเตอร์ไซค์ไต่ถัง รถยนต์ไต่ถัง การโคจรของดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ แล้วก็ดาวเทียม สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมทั้งสิ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็สามารถสรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่า แรงสู่ศูนย์กลาง แปรผันตรงกับความเร็ว และแปรผกผันกับรัศมีค่ะ และสำหรับคำถามสำคัญที่ถามว่าการเคลื่อนที่แบบวงกลมเกี่ยวข้องกับแรงอย่างไร เราก็สามารถตอบได้ว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุแบบวงกลม จะเกิดแรงสู่ศูนย์กลางที่จะคงสภาพการเคลื่อนที่ ให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม โดยแรงนี้จะขึ้นอยู่กับความเร็วแล้วก็รัศมีในการเคลื่อนที่ของวัตถุค่ะ ทีนี้นะคะคุณครูอยากให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็อภิปรายเกี่ยวกับประเด็นดังต่อไปนี้นะคะ ได้แก่แรงสู่ศูนย์กลาง ความเร่งสู่ศูนย์กลาง คาบ แล้วก็ความถี่ค่ะ แล้วมาร่วมกันตอบคำถามนะคะ สำหรับคำถามแรกค่ะ แรงสู่ศูนย์กลางหมายถึงอะไร แรงสู่ศูนย์กลางเนี่ยก็คือแรงที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของวัตถุแบบวงกลมนะคะ รอบจุดศูนย์กลางค่ะ โดยแรงมีทิศทางจากวัตถุเข้าสู่ศูนย์กลางของการหมุน ตามแนวรัศมีการหมุนค่ะ นักเรียนสังเกตจากในรูปนะคะ แรงเข้าสู่ศูนย์กลางหรือว่าแรงสู่ศูนย์กลางเนี่ยก็คือสัญลักษณ์เป็น เอฟ ซี ค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะคำนวณหาแรงสู่ศูนย์กลางได้นะคะ จากผลคูณระหว่างมวลของวัตถุกับความเร็วในการเคลื่อนที่ของวัตถุยกกำลังสองค่ะ แล้วก็หาด้วยรัศมีของการเคลื่อนที่ หรือเราจะเขียนเป็นสมการได้ว่า เอฟ ซี เท่ากับ เอ็ม วี ยกกำลังสองส่วน อาร์ ค่ะ คำถามถัดมาค่ะ ความเร่งสู่ศูนย์กลางหมายถึงอะไร ความเร่งสู่ศูนย์กลางก็คือความเร่งที่เกิดจากการที่วัตถุเคลื่อนที่แบบวงกลมนะคะ โดยความเร่งมีขนาดคงที่และมีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางเสมอค่ะ ในรูปนะคะ ความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางสัญลักษณ์จะเป็น เอ ซี ค่ะ ซึ่งเราสามารถคำนวณหาความเร่งสู่ศูนย์กลางได้จากความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วในการเคลื่อนที่ยกกำลังสองหารด้วยรัศมีการเคลื่อนที่ค่ะ หรือเขียนเป็นสมการได้ว่า เอ ซี เท่ากับ V ยกกำลังสองส่วน R ค่ะ ถัดมาค่ะ คาบหมายถึงอะไร คาบก็จะหมายถึงช่วงเวลาที่วัตถุใช้ในการเคลื่อนที่เป็นวงกลมครบหนึ่งรอบนะคะ หน่วยก็จะเป็นวินาทีค่ะ ถัดมาค่ะ ความถี่หมายถึงอะไร ความถี่เนี่ยก็คือจำนวนรอบที่วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมในหนึ่งหน่วยเวลานะคะ หน่วยก็จะเป็นรอบต่อวินาที หรือมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ค่ะ และคาบกับความถี่ก็มีความสัมพันธ์นะคะ โดยคาบกับความถี่เนี่ยมีความสัมพันธ์แบบแปรผกผันกันค่ะ หรือเราจะเขียนเป็นสมการได้ว่า F เท่ากับเศษหนึ่งส่วน T หรือ T เท่ากับเศษหนึ่งส่วน F ก็ได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างการคำนวณกันนะคะ ในตัวอย่างเนี่ยบอกว่าแกว่งลูกตุ้มให้เคลื่อนที่เป็นวงกลมด้วยความถี่ สี่สิบ เฮิร์ตซ์ อยากทราบว่าภายใน สิบ นาทีจะแกว่งได้กี่รอบ และคาบของการเคลื่อนที่ของลูกตุ้มเป็นเท่าไหร่ จากข้อมูลนะคะ เราจะได้ว่าความถี่มีค่าเท่ากับ สี่สิบ เฮิร์ตซ์ นั่นก็หมายความว่าภายในเวลา หนึ่ง วินาที ลูกตุ้มจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ทั้งหมด สี่สิบ รอบค่ะ ดังนั้นภายในเวลา หกร้อย วินาที หกร้อย วินาทีเกิดจากใน หนึ่ง นาทีนะคะ จะมีทั้งหมด หกสิบ วินาที ดังนั้นเราทำการแกว่งทั้งหมด สิบ นาที เวลาที่ใช้ทั้งหมดก็จะเป็น หกร้อย วินาทีค่ะ ในเวลา หกร้อย วินาที ลูกตุ้มจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ทั้งหมดกี่รอบ เราก็นำ สี่สิบ รอบคูณกับ หกร้อย วินาที จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ สองหมื่นสี่พัน รอบค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ไปคำนวณหาคาบเวลาจากสมการที่ว่าคาบเท่ากับเศษหนึ่งส่วนความถี่ค่ะ เราแทนค่าความถี่ลงไปนะคะ จะทำให้สามารถคำนวณได้ว่าคาบในการแกว่งลูกตุ้มหรือในการหมุนของลูกตุ้มเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า วินาทีค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนลองสังเกตที่ภาพนะคะ คุณครูมีประเด็นคำถามค่ะ ถ้าขับรถด้วยความเร็วสูงผ่านถนนโค้งจะเกิดอันตรายหรือไม่อย่างไร ตรงนี้นักเรียนตอบว่าอย่างไรคะ ในการขับรถหรือว่าขับขี่รถจักรยานยนต์บนถนนโค้ง ต้องระวังการใช้อัตราเร็วให้เป็นไปตามที่ทางการกำหนดไว้จึงจะปลอดภัยนะคะ ถ้าใช้อัตราเร็วมากกว่าที่กำหนดไว้ จะทำให้รถถลายออกนอกทาง ไม่สามารถเลี้ยวในรัศมีนั้นได้ค่ะ เพราะแรงสู่ศูนย์กลางที่เกิดจากแรงเสียดทานระหว่างล้อแล้วก็พื้นถนนเนี่ยจะมีค่าจำกัดได้แค่ค่าหนึ่งเท่านั้น เอาละค่ะนักเรียน คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันสรุปความคิดรวบยอดเกี่ยวกับการเลี้ยวรถเข้าโค้งค่ะ ซึ่งเราก็สามารถสรุปได้ว่าขณะที่รถแล่นเข้าโค้งโดยไม่หลุดออกจากถนนโค้ง อัตราเร็วสูงสุดที่ใช้จะขึ้นอยู่กับรัศมีความโค้งนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะคุณครูอยากให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันออกแบบแล้วก็จัดทำป้ายโปสเตอร์รณรงค์ให้ขับขี่รถบนถนนโค้งให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็นำไปติดตามถนนในท้องถิ่นของตนเองค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันวางแผนออกแบบแล้วก็เขียนผังมโนทัศน์การเคลื่อนที่แบบวงกลม จัดทำเป็นชิ้นงานค่ะ จากนั้นค่ะ เราเรามาสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็สามารถสรุปได้ว่าการเคลื่อนที่เป็นวงกลม คือการเคลื่อนที่เป็นทางโค้งรอบจุดจุดหนึ่งคงที่ตลอดเวลา เรียกจุดนี้ว่าจุดศูนย์กลางการเคลื่อนที่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ วัตถุที่มีการเคลื่อนที่เป็นวงกลม จะมีความเร็วขณะใดๆ อยู่ในแนวของเส้นสัมผัสส่วนโค้งของแนวการเคลื่อนที่เสมอ แสดงว่าวัตถุจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ตลอดเวลา กล่าวได้ว่าวัตถุที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมจะมีความเร่ง โดยความเร่งนี้จะมีทิศทางพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของการเคลื่อนที่เสมอ เรียกความเร่งนี้ว่าความเร่งสู่ศูนย์กลาง เราใช้สัญลักษณ์ว่า เอ ซี นะคะ ซึ่งมีค่าขึ้นอยู่กับอัตราเร็วของวัตถุและรัศมีการเคลื่อนที่ของวัตถุค่ะ สมการก็คือ เอ ซี เท่ากับ V ยกกำลังสองส่วน R ค่ะ เอาละค่ะ เรามากันที่การเคลื่อนที่แบบถัดมานะคะ ก็คือการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย การสั่นหรือว่าการกวัดแกว่งนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนสังเกตภาพแล้วก็ร่วมกันอภิปรายลักษณะการเคลื่อนที่ของชิงช้าว่ามีลักษณะอย่างไรนะคะ ซึ่งเราจะได้ว่าชิงช้านั้นก็มีลักษณะการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาค่ะ คุณครูมีคำถามนะคะ การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายมีลักษณะอย่างไร มวลและความยาวของลูกตุ้มนาฬิกาจะส่งผลต่อการแกว่งของลูกตุ้มหรือไม่อย่างไร ซึ่งเราจะไปหาคำตอบนี้จากการทำกิจกรรมแกว่งไกวค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีน็อตสามตัวค่ะ เชือกยาวประมาณ หนึ่งเมตร หนึ่งเส้น นาฬิกาจับเวลา หนึ่งเรือน วิธีการทำค่ะ เริ่มแรกให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มร่วมกันแขวนน็อตหนึ่งตัวกับเชือกยาวคงที่ค่าหนึ่งค่ะ บันทึกความยาวของเชือกตรงนี้เราให้เป็นตัวแปร L นะคะ จากนั้นค่ะ ให้นักเรียนเบนเชือกที่แขวนน็อตทำมุมเซตาค่าหนึ่งนะคะ ซึ่งมุมที่ได้เนี่ยควรจะมีค่าน้อยๆนะคะ ไม่เกิน ห้า องศา จากนั้นก็แกว่ง ยี่สิบ รอบ จับเวลา คำนวณค่าคาบ แล้วก็บันทึกผลค่ะ ถัดไปนะคะ ให้นักเรียนแกว่งด้วยมุมเซตาค่าเดิมเลยค่ะ แต่เปลี่ยนน็อตเป็น สอง แล้วก็ สาม ตัวตามลำดับนะคะ แกว่ง ยี่สิบ รอบ จับเวลา คำนวณค่าคาบ แล้วก็บันทึกผลค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยนความยาวเชือกนะคะ แล้วทำการทดลองซ้ำข้อที่ สองถึงสาม ค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ เรามาตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมกันค่ะ คำถามแรกคือ ปัญหาของกิจกรรมนี้คืออะไร ซึ่งก็คือ มวลและความยาวเชือกส่งผลต่อการแกว่งของลูกตุ้มหรือไม่ และสำหรับสมมติฐานนะคะ วัตถุที่เคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย มีลักษณะการเคลื่อนที่อย่างไร ซึ่งตรงนี้คุณครูคาดการณ์ว่า วัตถุจะมีการเคลื่อนที่ซ้ำรอบในแนวเดิมคงตัวตลอดนะคะ นักเรียนอาจจะมีคำตอบที่แตกต่างจากนี้ก็ได้นะคะ เอาละค่ะนักเรียน นักเรียนลงมือทำกิจกรรมกันเลยนะคะ แล้วก็นำผลการทำกิจกรรมมาอภิปรายร่วมกันค่ะ หลังจากที่ทำกิจกรรมแล้วนะคะ คุณครูมีตัวอย่างบันทึกผลการทำกิจกรรมมาให้นักเรียนดูค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะ เมื่อใช้น็อตหนึ่งตัว แกว่งให้ลูกตุ้ม แกว่งโดยทำมุมกับแนวดิ่งในองศาเท่าเดิม ลูกตุ้มที่ใช้ความยาวเชือกน้อย จะใช้เวลาในการเคลื่อนที่ไปและกลับหนึ่งรอบ หรือว่าคาบเนี่ยน้อยกว่าลูกตุ้มที่ใช้ความยาวเชือกมากค่ะ ข้อที่สองก็คือ เมื่อเปลี่ยนใช้จำนวนน็อตที่แตกต่างกัน แต่ความยาวของลูกตุ้มและมุมในการแกว่งเท่าเดิม เวลาที่ใช้ในการแกว่ง ยี่สิบ รอบ แทบจะไม่แตกต่างกันเลยค่ะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ ร่วมกันวิเคราะห์เพื่อที่จะตอบคำถามหลังทำกิจกรรมกันค่ะ สำหรับคำถามข้อแรกก็คือ ปัจจัยใดมีผลต่อคาบการเคลื่อนที่ของลูกตุ้ม คำตอบก็คือ ความยาวของเส้นเชือกนั่นเองค่ะ คำถามถัดมาค่ะ หลักการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร ซึ่งก็คือใช้ในการสร้างนาฬิกาแบบลูกตุ้มนะคะ หรือว่าสร้างชิงช้านั่นเองค่ะ แล้วเราจะสรุปผลการทำกิจกรรมกันนะคะ สำหรับสรุปผลการทำกิจกรรมเราจะได้ว่าคาบของการแกว่งแปรผันตรงกับรากที่สองของความยาวเส้นเชือกค่ะ และสำหรับคำถามที่ถามว่าการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายมีลักษณะสำคัญอย่างไร คำตอบก็คือ การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย หรือการกวัดแกว่งเป็นการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาซ้ำรอยเดิม จากการถูกแรงที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลากระทำ เช่น การเคลื่อนที่ของลูกตุ้มนาฬิกา การเคลื่อนที่ของวัตถุที่ติดอยู่ที่ปลายของสปริงค่ะ อีกคำถามหนึ่งนะคะที่ถามว่ามวลและความยาวของลูกตุ้มนาฬิกาจะส่งผลต่อการแกว่งของลูกตุ้มหรือไม่อย่างไร คำตอบก็คือ ความยาวของลูกตุ้มนาฬิกาจะส่งผลต่อคาบการแกว่งของลูกตุ้มค่ะ โดยคาบของการแกว่งจะแปรผันตรงกับรากที่สองของความยาวของแกนลูกตุ้มนาฬิกา แต่ไม่ขึ้นอยู่กับมวลของลูกตุ้มนั้นค่ะ ทีนี้นะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันสังเกต แล้วก็ยกตัวอย่างการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย การสั่นหรือว่าการกวัดแกว่งในชีวิตประจำวัน สอง ตัวอย่างนะคะ แล้วก็สืบสอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย การสั่นหรือการกวัดแกว่งในชีวิตประจำวันอีก สาม ตัวอย่างค่ะ จากนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันวางแผน ออกแบบ แล้วก็เขียนผังมโนทัศน์การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย การสั่นหรือการกวัดแกว่งจัดทำเป็นชิ้นงานค่ะ ซึ่งในชิ้นงานนี้นะคะคุณครูมีตัวอย่างแบบประเมินผังมโนทัศน์มาให้นักเรียนดูนะคะ ซึ่งระดับคุณภาพนั้นจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ระดับค่ะ นักเรียนจะได้ระดับคุณภาพเป็น สี่ ก็ต่อเมื่อสามารถจัดกระทำผังมโนทัศน์อย่างเป็นระบบนะคะ แล้วก็นำเสนอด้วยแบบที่ชัดเจน ถูกต้อง ครอบคลุม และมีการเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวมค่ะ นักเรียนจะได้ระดับคุณภาพเป็น สาม เมื่อมีการจัดทำผังมโนทัศน์อย่างเป็นระบบนะคะ มีการจำแนกข้อมูลให้เห็นความสัมพันธ์ แล้วก็นำเสนอด้วยแบบที่ครอบคลุมค่ะ ส่วนระดับคุณภาพ สอง นะคะ เมื่อนักเรียนจัดทำผังมโนทัศน์ได้ มีการยกตัวอย่างเพิ่มเติม แล้วก็นำเสนอด้วยแบบต่างๆ แต่ว่าไม่ครอบคลุมนะคะ สุดท้ายค่ะ ระดับคุณภาพหนึ่งเนี่ย คือนักเรียนจัดกระทำผังมโนทัศน์อย่างไม่เป็นระบบนะคะ แล้วก็นำเสนอไม่สื่อความหมาย แล้วก็ไม่ชัดเจนค่ะ เพราะฉะนั้นตั้งใจทำงานนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาร่วมสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันนะคะ ว่าการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายเนี่ย เป็นการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาซ้ำทางเดิม เช่น การกวัดแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายนะคะ โดยที่มุมสูงสุดที่เบนจากแนวดิ่งเนี่ยมีค่าคงตัวตลอดค่ะ ทีนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยนำเสนอผังมโนทัศน์การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย การสั่นหรือว่าการกวัดแกว่งนะคะ โดยจัดแยกให้สมาชิกกลุ่มของตนเนี่ยกระจายไปทุกกลุ่มเพื่อที่จะไปรับฟังการนำเสนอ แล้วก็ตอบข้อซักถามของกลุ่มอื่นค่ะ และคุณครูก็อยากให้นักเรียนนะคะนำความรู้ที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้เนี่ยไปช่วยในการอธิบายเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจฟังนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันคัดเลือกผลงานที่ดีเด่นนำไปเผยแพร่ในเว็บไซต์หรือว่า Facebook ของโรงเรียนนะคะ เพื่อให้เพื่อนในชั้นเรียนอื่นๆเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ค่ะ และที่สำคัญก็คือให้นักเรียนทำการตรวจสอบหรือว่าประเมินขั้นตอนต่างๆที่เรียนมาในวันนี้นะคะว่ามีจุดเด่นจุดบกพร่องอะไรบ้าง นักเรียนยังมีข้อสงสัยหรือว่ามีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องใดอีกบ้าง ก็ให้นักเรียนระบุลงมานะคะ เอาละค่ะ เราเรียนจบกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของแบบของการเคลื่อนที่ค่ะ นักเรียนหมั่นทบทวนความรู้นะคะ แล้วก็นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ